ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ อันนี้ไม่รู้ว่าปูเล่หรือว่าคะน้าชนิดไหนนะคะ แต่แม่ค้าเขาเรียกว่าปูเล่นะคะ เขาบอกมา เห็นไหมคะ มะเขือก็ใบงามงาม พริก ปูเล่มีสีเขียวกับสีม่วงนะคะ ปูเล่ ใบกำลังงามเลยค่ะ ใบเขียวงามยังไม่มีแมลงมาลบมารบกวนเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะพามาใช้ฮอร์โมน ฮอร์โมนนมสดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะแม่ปานจะใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะ วันนี้ทำไว้เลยนะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะ ใช้กับพืชผักใบบางนะคะ อย่างพริกมะเขือ คะน้า จะใช้รดหรือจะฉีดพ่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กันเลยค่ะ แม่ปานจะใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ ใช้รดเลยค่ะ แม่ปานไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูนะคะ แต่แม่ปานทำไว้แล้ว ไปดูในแม่ปานวางไว้ใต้ลิงก์อยู่นะคะ มีอยู่ค่ะ แม่ปานทำไว้แล้วก็ อยู่ใต้ลิงก์นะคะ กดเข้าไปดูเลยนะคะ เราก็มาคนเลยค่ะ ใช้กับน้ำสิบลิตร ลดเลยนะคะ ลดพริกมะเขือก็ลดได้เลยนะคะ ลดเลยสะระแหน่ คะน้าค่ะ คะน้าก็ลดได้เลยค่ะ ลดเลย ผักเราจะได้งาม เร่งโตเร่งเขียวนะคะ คนไข่ฮอร์โมนนมสดค่ะ คะน้าก็สวยสวย เป็นคะน้าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกแม่ปานด้วยนะคะ สวยไหมคะ พริกก็กำลังงามเลยค่ะ จะได้โตเร็วๆนะคะ มะเขือเหมือนกันค่ะ ค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ